Good morning จียา
Good morning.
โอเค เดี๋ยววันนี้เรามา test สี color ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากสีขาวก่อนนะ สีขาว
White.
โอเค สีดำ
Black.
ชมพู
Pink.
สีเหลือง
Yellow.
สีเขียว
Green.
สีส้ม
Orange.
สีน้ำเงิน
Blue.
สีฟ้า
Sky blue.
สีม่วง
Purple.
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่า brown.
โอเค very good สีแดง
Red.
โอเค สีชมพู
Pink.
สีเหลือง
Yellow.
สีเขียว
Green.
สีส้ม
Orange.
สีน้ำเงิน
Blue.
สีน้ำตาล
Brown.
โอเค very good เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ผลไม้ก่อนนะคะ
ค่ะ
กล้วย ภาษาอังกฤษว่า
แม่นะ
ส้ม
Orange.
มะม่วง
Mango.
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
องุ่น
Grape.
โอเค very good มาเริ่มที่ตัวสัตว์ก่อนนะ
ค่ะ
สิงโตภาษาอังกฤษว่า
Lion.
เสือ
Tiger.
เป็ด
เป็ดก้าไม่ใช่ เป็ด
เป็ดภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Duck.
โอเค กระต่าย ภาษาอังกฤษว่า
Rabbit.
โอเค very good ผีเสื้อภาษาอังกฤษว่า
Butterfly.
โอเค very good ตบมือค่ะ